เขาเรียกว่าเป็นกฎ คำสอนหรือบัญญัติที่พระคัมภีร์พูดถึงในพระคัมภีร์ทั้งหมดของพระเจ้าที่ผ่านทางโมเสสแต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมีแค่นี้ก็ข้อก็จริงแต่มันจะรวมอยู่ใน10ข้อนี้ ถ้าจัด เข้าใจไหม10ข้อนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 4กับ6 4นี้เกี่ยวข้องมนุษย์กับ
พระเจ้า
พระเจ้าแต่ช่วยยกตัวอย่าง1อย่ามีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราเลย2อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน3อย่าออกพระนามของพระยะโฮวาเปล่าๆ4
อย่ามีรูปเคารพ อื่น ใช่
รักษาวันสะบาโตชัดเจนมากเลยไอ้วันสะบาโตแล้วไม่หยุดทำงานนี้นี่ผม ยอมรับไม่ได้แต่อันนี้เนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน นะอย่าโลภอย่าโกงอย่าขโมยอย่าเป็นพยานเท็จทั้งหมดนี่กี่ข้อ6ข้อเป็นกับมนุษย์ด้วยกันถ้าเราเองจัดเอาข้างบนมาเนี่ยมาพุทธเนี่ยวางเข้าไปเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วน มนุษย์กับพระเจ้ามนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน นะทั้งหมดเหล่านี้จะสรุปออกมาแล้วก็คือพระเจ้ากับอะไรครับมนุษย์แต่มาในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์ใหม่เนี่ยพระเยซูสอน พระองค์เปลี่ยนบัญญัติจากกฎที่ต้องทำบังคับ ใช้คำว่าบังคับ ต้องอะไรครับต้องทำแต่กฎอันใหม่เนี่ยที่พระคัมภีร์ใหม่ จะเป็นการดำเนินชีวิตไม่ใช่ตามกฎบัญญัติแต่ตาม
พระวิญญาณ
พระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนไปแล้วพระวิญญาณนี้จะพูดถึงเรื่องเสรีภาพให้กับพวกเราแทนที่จะบังคับคุณต้องทำ ไม่ทำ ผิด พิพากษาแต่พอพระวิญญาณมา ไม่ต้องทำคุณดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วคำสอนในพระคัมภีร์ใหม่จะสรุปออกมาเพียง2ข้อเท่านั้นเองคือ
รักพระเจ้า
รักพระเจ้ากับรัก
เหมือนเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านด้วยกัน รักพระเจ้ากับรักเพื่อนบ้าน มันก็คือเข้ากับอะไรครับ4 กับ6อันนี้นั่นเองมันจะซ่อนอยู่
พระเจ้า
ถ้าจะพูดถึง ทั้งหมดบัญญัติเหล่านี้เนี่ย5ข้อ4ข้อเนี่ยมันจะซุกซ่อนอยู่ใน อันนี้กับอันนี้ เข้าใจไหมแล้ว ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์ใหม่เดิมกับใหม่ทั้งหมดอันนี้613ข้อจะซุกซ่อนอยู่นี้กับอันนี้ ถ้าจะถามเรื่องถวายสิบลด มันจะอยู่ในไหนครับ
พระเจ้า
หลักพระเจ้า เข้าใจไหมแต่ ทำด้วยท่าทีใหม่แทนที่จะเป็นท่าทีบังคับแต่เป็นท่าทีอะไรครับ
เสรีภาพ
ให้เสรีภาพให้เราทำไม่บังคับแล้ว มีเสรีภาพให้คุณทำ นะ และมีเหตุผลที่อธิบายเรื่องวัดสิบลด
อาจารย์ครับอย่างถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ย เราจะทำยังไงถ้าอย่างกรณีเนี้ยเราไม่บังคับเนี่ยแต่เราจะสอนยังไงให้สมาชิก
ครับ
เข้าใจว่า ถวายสิบลดเนี่ยเป็นพระพร ว่าพระเจ้าจะให้พระพรแล้วหนึ่งเขาจะไม่สะดุดเรา
ใช่ ใช่
สองคือแล้วเขาจะทำด้วยอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
ใช่ อะไรพวกเราช่วยกันตอบ เราจะทำยังไง
ให้ความรู้
ให้ความรู้ไม่มีอะไรดีกว่าการสอนและการสอนที่ดีที่สุดคือตอนสอนเมื่อไหร่ครับ
สอนเทศนา
ตั้งแต่เริ่มกลับใจ บรรจุไว้ในบทเรียน เรื่องการถวายสิบลด ผมขอโทษนะที่ผมพูดเรื่องมาที่ศิลาเนี่ยโอ้โหผมเห็นอย่างหนึ่งพระเจ้า 400,000 กว่าเหรียญนะ และผมเองเป็นคนเซ็นชื่อ นะเรื่องที่ไอ้ tax deductible ใช่ไหม ผมเป็นคนเซ็นชื่อแล้วผมรู้เลยว่าใครถวายเท่าไหร่ ผมยังจำได้แล้วก็แต่ละคนนี่ถวายเต็มที่จริงๆเยอะมาก ผมเห็นแล้วผมยังตกใจ นะชมเชยก็ว่าศิลานี่วางรากฐานนี้มาดีมากที่พระเจ้าจะอวยพรเขา นะศิลามีเงินเยอะแยะ ถ้าตอนนั้นถ้าไม่แยกออกมาเนี่ยซื้อโบสถ์ได้แน่นอน ล้านเท่าไหร่นั้น1,100,000 1,200,000ตรงแถวเลควูดตรงนั้น กำลังจะซื้ออยู่เลย นะ แต่พระเจ้าก็อวยพรพวกเขานะแต่ละคนโอ้โหตอนช่วงนั้นนี่เนี่ยยอมรับว่านะ เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไง แต่อธิบายนี้เนี่ยเราจะบอกนะว่าจริงๆเนี่ยพระเจ้าเรียกร้องเราไม่ใช่กฎแต่มีอันหนึ่งที่พระเจ้าเรียกร้องในพระคัมภีร์ใหม่ที่เรียกร้องให้เราเนี่ยทั้งหมดมันจะรวมอยู่ในข้อนี้ คือเรียกร้องให้เราทำอะไร อยู่ใน บทที่12ข้อ1
ถวายตัว ถวายตัว
ถวายตัวก็ถวายตัวถ้าคุณเองเป็นของพระเจ้าแล้วโอ้โหไม่ต้องพูดถึง ถวายตัว ทรัพย์สินคุณก็จะเป็นของพระองค์ด้วย แต่จริงๆนี้นะเชื่อผมถวายนี่เนี่ยอยู่10 ลดเนี่ย ผมไม่เคยเห็นใครนะที่จะโกง10 ลดส่วนนี้นะไม่ถวายแล้วเนี่ย จะ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินผมเชื่อมั่นอย่างนั้นจริงๆแต่พูดอีกด้านหนึ่งเนี่ยคนที่ถวายสัตย์ซื่อให้กับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอวยพรแน่นอน ในก็บอกว่าในพระคัมภีร์เนี่ยอย่าทดลองพระเจ้า ทดลองพระเจ้า ทดสอบหรือทดลองพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เป็นมนุษย์จะมาทดลองได้แต่พระเจ้าอนุญาตพิเศษ2เรื่องในพระคัมภีร์ใหม่อันหนึ่งนะอยู่ใน1 ยอห์นที่3หรืออะไรเนี่ยว่าอย่าเชื่อ ทุกวิญญาณแต่ให้
พิสูจน์
พิสูจน์ดูพิสูจน์คือการทดสอบ ว่าวิญญาณนั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่อนุญาตให้ทำได้2อยู่ในพระคัมภีร์เดิมอีกข้อหนึ่งก็คือในมาลาคีที่เราอ่าน จงลองดูในเรา ว่าเราเองจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้กับเจ้าและเทพรอย่างไร้หล่น ถ้ามนุษย์มาท้าทายผมผมจะสงสัยเฮ้ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่า สัญญา รักษาสัญญาแต่ถ้าพระเจ้ารักษาไอ้พระเจ้าท้าทายเราแล้วเนี่ยเราเชื่อได้ไหม
ได้
ได้ 100%แน่นอน
แล้วถ้าอย่างเงี้ยอาจารย์เคยมีคนถามว่า
ครับ
อย่างคนผิวดำเนี่ยนะฮะอาจารย์เขารักพระเจ้ามากแล้วเขาก็ถวายอย่างสัตย์ซื่อด้วย
ครับ
แต่เขาก็เป็นอยู่ในพวกที่ตกงานเยอะที่สุด
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้น เราจะพูดได้ไงว่า ว่าเขาสัตย์ซื่อนะแล้วพระเจ้าจะ take care บางทีเขาก็เป็นอย่างเงี้ยฮะเขาก็แบบ มันเขารักพระเจ้ามากแล้วเขาก็แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเขาก็เป็น minority แล้วเขาก็แบบเป็นอยู่ในกลุ่มคนที่ว่างงานเยอะที่สุด เมื่อเทียบ ในประเทศเนี้ยนะฮะก็
ใช่พวกเราจะคิดยังไงตอบยังไงอันนี้ถ้าเราเองจะอธิบายตอบลองช่วยแสดง
พระพรบางอย่างผมว่าพระพรบางอย่างมันไม่ใช่ว่า always gonna be money not always gonna be money เราไม่สามารถคิดว่า พระพรคนที่ได้พระพรคนที่ร่ำรวย พระพรก็ไม่ใช่ว่าจากการร่ำรวยอย่างเดียว เพราะว่า ไม่งั้นคนเราก็ถือว่าคนรวยทั้งหลายได้พระพรทั้งที่เขาไม่เชื่อพระเจ้า แต่ therefore they not แต่พระพรก็มันมีจากหลาย ๆ อย่าง เราก็ไม่เพราะว่าเราไม่เราสมมติเราก็อย่าพยายาม เน้น แม่มันเน้นก็คือจริงๆพระเจ้าก็อวยพรเราแต่ว่ามันไม่ not always gonna be money แต่อาจจะเป็นอย่างอาจจะเป็นอย่างอื่น นะ ผมก็ไม่ทราบแต่ถ้าว่าอันนึงที่ผมตอบก็คือมัน
อันนี้ก็เป็นคำตอบอันหนึ่งที่ดี
it not always money ไม่ใช่ว่า ถ้าไม่งั้นคนมันก็จะคิดว่าเออ if I give then I get the money back I get it not always gonna be money not always แต่ว่าส่วนมากก็พระเจ้าก็จะเลี้ยงดูแต่ว่า but a lot of time it's not always money so
ครับก็แต่ยังไงก็ตามนั้นก็ไม่ใช่ว่าเรื่องมันเป็นไปได้และเป็นไปได้จริงๆที่คนหนึ่งแต่ว่าคนนั้นก็เป็นคนส่วนอะไรครับ
ใช่
น้อย
น้อยมาก ที่อาจจะต้อง พระเจ้าอาจจะเข้าใจว่าเขาเอง จะต้องเผชิญอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องตกงานหรือ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยทำไมครับพระเจ้า
แต่ส่วนตัวผมว่าผมยังเชื่อว่าถ้าเขาสัตย์ซื่อจริงๆนะครับ
เจอนะ
ถ้าเขาหมายถึงถวายสิบลดด้วยท่าทีที่ใจรักจริงๆคือไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับ และในพระคัมภีร์บางทีก็ว่าพวกฟาริสีว่าฟาริสีเนี่ยเขาถวายสิบลดนี่ตรงเลยนะอาจารย์
ใช่
ผักชีลูกอะไรเขาคิดหมดแต่เรื่องความรักความยุติธรรมความเมตตาเขาใช้ไม่ได้เลยอาจารย์ คือหมายถึงเขาสัตย์ซื่อตรงเงินแต่พอเรื่องอื่นเนี่ยตอนนี้คำถามผมว่าแล้วพระเจ้าจะอวยพรเขาได้ยังไง ก็คือบางคนเนี่ยถวายเงินเขาก็มองกฎเขาสิบลดสิบลดเขาก็เหมือนกับว่าเขาสัตย์ซื่อตรงนี้ แต่พระเจ้า require ด้านอื่นว่าเขาต้องรักพี่น้องเขาต้องมีความยุติธรรมเขาต้องเมตตาคนเขาต้องอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าบางทีความสัตย์ซื่อนี่เหมือนกับ
ด้วยไปด้วยกัน
คือบางที
ไปด้วยกันด้วย
มนุษย์ไม่รู้แต่พระเจ้ารู้ แล้วผมเห็นด้วยกับต๋องที่ต๋องพูดพระพรบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เงิน อย่างเวลาเราถวายสิบลดเนี่ยหรือว่าเราทำงานรับใช้พระเจ้าเนี่ย พระพรบางอย่างเนี่ยหนึ่งเราไม่มีเวลาสอนภรรยาเราไม่มีเวลาสอนลูกเพราะบางอย่างเราเวลาไปรับใช้พระเจ้า
อืม
เราไม่ได้มีเวลาที่เราจะมาพูดอธิบายพระคัมภีร์บางครั้งเนี่ย แต่ทำไมเราถามพระเจ้าทำไมเขาเข้าใจ
เออ
อย่างผมยกตัวอย่างบ้านผมเลยตอนผมออกมารับใช้มากขึ้นเนี่ย
อืม
สมัยก่อนผมอยู่ศิลาเนี่ย ถ้าผม เหมือนกับ เราจะไปสายเนี่ย แล้วเราก็บอกภรรยาเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เราไปเขาไป คือถ้าเราออกไปทางนึงเขารู้ว่าลูกกับภรรยารู้ว่าเราไปรับใช้เขาก็รู้ว่าเขาต้องมีหน้าที่ที่เขาต้อง
อืม
มาโบสถ์คือมันต่างกันมากเลยแล้วเราก็สังเกตตลอดว่าพระพรที่ได้เนี่ยภรรยาเติบโตขึ้นโดยที่เรา ไม่ค่อยได้ เหมือนกับคือรู้ว่าพระเจ้าทำงานแล้วพระพรที่ได้มาคือการเติบโตฝ่ายวิญญาณ
ดูแล
แล้วเหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องเงิน อันนี้คือ
ในฝ่ายวิญญาณนี่มีความสำคัญมากกว่า
สนับสนุนตอมที่ว่าบอกว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องเงิน
นะแต่ว่านั่นก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่เราเองจะอ้าง ในเรื่องที่จะใช้เป็น excuse ครับ
บีคิดถึงโรมที่อาจารย์เขียนอยู่22ข้อ 1ว่าที่ชีวิตของเราเนี่ยถวายให้กับพระเจ้าทั้งหมด ถ้าเราถวายชีวิตของเรา ชีวิตของเรามันจะ balance ทั้งการ
อืม
เรื่องเงินมันก็จะ balance การดำเนินชีวิตการสำแดงออก
อืม
มันก็จะไปด้วยกันใช่ไหมคะเพราะบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเงินมันไม่มีค่าถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ในสังคมหนึ่งที่เขารู้สึกว่า ฉันให้ได้หมดตัวเลยเพราะฉันก็เป็น
อืม
homeless อยู่แล้วเงินไม่ได้มีความหมาย มันก็ไม่ได้มีความหมายถึงแม้ว่าเขาจะถวายทั้งหมดหรือมากหรือไปขโมยมาถวายมันไม่ได้มีความหมายอะไร
อืม
มากเท่ากับชีวิตของเขาที่เขายอมเปลี่ยนแปลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละคนครอบครัวมันน้ำหนักมันไม่เท่ากันอ่ะบางครอบครัวเงินสำคัญมากบางครอบครัวอาจจะแบบ
ใช่ อืม
เกียรติยศชื่อเสียงสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง
ใช่
balance ทั้งสองอย่าง
ใช่ นี่ก็เป็นแง่มุมอีกหนึ่งที่มีมา คำถามผมต่อไปให้บีตอบบีคิดว่าเวลาเรามีเงินเดือนน้อยหรือเงินเดือนมากอันไหน ที่ทำให้เราถวายสิบลดยาก
อืม
มีเงินเดือนน้อย
ฮะ
เอาสำหรับผมนะ
เออ
เท่ากัน
เท่ากันพวกเราคิดยังไง
ผมว่ามาก
มาก
มาก
ผมให้เงินเดือนมาก
เงินน้อยเนี่ยถ้าผมมี1,000 เหรียญเนี่ยผมถวายเท่าไหร่อะ
คือไม่เคยมีบ้านไง
100 เหรียญ
ไม่รู้ว่ามีเงินมาก
100 เหรียญก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเรามีหมื่นนี่นะถวายพันโอ้โห
พัน เริ่มคิด
ถ้าเรามีแสนเนี่ยถวายเท่าไหร่ครับ
10,000
10,000เนี่ยโอ้ผ่อนบ้านได้โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ การทดลองเนี่ยยิ่งมากยิ่งทำไมอ่ะมันต้องยิ่งการทดลอง
นี่อย่างนี้อาจารย์คนมีบ้าน10 หลังเราให้พระเจ้าหนึ่งหลังแต่ยังเห็นถือกันเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวพี่ขอแชร์เรื่องหนึ่งพอดีนึกขึ้นมาแล้วก็ตลกดีตอนที่เรียนจบใหม่ๆใช่ไหมคะแล้วก็ได้โอกาสไปฝึกงานเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่โบสถ์นี่ก็มีสอนในเรื่องของการถวายผลแรก
คือ เออ เออ
คราวนี้พวกเราก็มีคุยกัน เสร็จแล้วเราก็คิดว่าเราตั้งใจจะถวายผลแรก คราวนี้เราก็แบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งพอไปฝึกงานมันได้เงินมาก้อนหนึ่ง
เออ
มันเป็นผลแรกของเราจริงๆที่เราได้ เราก็เลยคุยกันเล่นๆโอ้โหได้ให้ถวายผลแรกไปรีบถวายก่อนเพราะว่ามันยังก้อนเล็ก
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า
เอาฝึกงาน
ไปทำงาน
นั่นน่ะนั่นแหละคนแรกนั่นแหละ
เออแล้วได้เต็มได้ไปหมดเลยโอ้โหยากรีบให้ไป
อาจารย์
หนึ่งร้อย
ก่อนเลย
ผมเป็นพยานจากชีวิตจริงได้ไหมครับ
ได้เลย
ตอนเมื่อจุลายปี05นะครับ
อืม
ผมเริ่มอธิษฐาน ว่าเดือนพฤษภา05ผมเริ่มอธิษฐานว่าผมจะปิดวันอาทิตย์ ผมเป็นคริสเตียนมานานแล้วผมก็ กันนี้ภรรยายังไม่ได้เป็นคริสเตียน
อืม
พี่น้องก็หนุนใจให้ปิดวันอาทิตย์แล้วผมก็ไม่อยากจะต้องรีบไปร้านวันอาทิตย์คือเขามีกิจกรรมวันอาทิตย์ผมก็อยู่ไม่ได้เลยที่ศิลา พี่น้องเขาเข้าห้องอธิษฐานก็บอกว่าให้ปิดวันอาทิตย์ผมก็เริ่มอธิษฐานเสร็จ
อ่าฮะ
ภรรยาก็บอกว่าถ้าจะปิดวันอาทิตย์แล้วแต่พี่ต่อ แต่เขายังไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ ผมก็ถามกลับว่าแล้วแต่ผมจริงหรือเปล่า
อืม
เขาบอกจริงผมก็ปิดอาทิตย์นั้นเลย นี่พอเราเริ่มปิดจุลาย05เนี่ย วันที่เราปิดเนี่ยผมก็เลยเขานั่งคำนวณคือเวลาตัดสินใจเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเร็วก่อนเนี่ยพอเราตัดสินใจปุ๊บเราเสียดายแล้ว ก็เราปิดไปแล้วเนี่ยเราก็คิดโหปิดแล้วก็คูณวันอาทิตย์ขายดีไง 1,500 ถึง 2,000 เหรียญคูณไป24อาทิตย์ มันก็เกือบ
อืม
40,000 40,000 40,000 เหรียญปีนั้นจะต้องปี05เงินเลยต้องหายไป 40,000 เหรียญ
อ่า
ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้า ก็ไม่คิดแล้วหายก็หาย แล้วภรรยาก็บอกให้ปิด แต่พอเรามาปิดบัญชีปี05ร้านเราขายดีกว่าปี04แล้วผมก็เลยมีคำถามเหมือนกับว่าผมก็บอกว่า แค่เราเชื่อฟังเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่พระเจ้าสำแดงว่าแล้วเซลล์ที่มันมากกว่าที่เราทำงานน้อยไป24วัน
อืม
คำพูดที่จากพยานแรกก็รู้งี้ปิดตั้งนานแล้ว มันแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ situation มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ตาเรามองเห็น
อืม
ถ้าเราเชื่อแล้วเราทำนะครับ
ใช่
แล้วมันมีเหตุการณ์อย่างนี้หลายครั้งแล้วผมลองพระเจ้าหลายครั้งแล้วพระเจ้าไม่เคยติดหนี้ผมสักครั้ง
อืม
ผมก็เลยแบบอยากบางครั้งถ้ามีโอกาสนะอาจารย์อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า
อืม
ถ้าเราทำด้วยความเชื่อ
ใช่
แล้วเราทำด้วยความรักเนี่ย
เงินที่เราได้มาให้กับโบสถ์เพื่อใช้ในการประกาศนำวิญญาณและเลี้ยงผู้รับใช้พระเจ้าผู้รับใช้ก็ return คืนกลับมาโดยผ่านการสอนฝ่ายวิญญาณจิตของพวกเรานะก็มีกำลังใจ ศาสนาพุทธเนี่ยมีทั้งหมดพุทธาเนี่ยสอน113 11ข้อ นะ พวกที่เป็นมังก็คือพวกที่เป็นอะไรครับ
221
พระ
พระ
200เท่าไหร่ 27ข้อ
227 27
นะแล้วnovice ใช่ไหม
คืออะไร
แปลว่าเณร พวกที่เป็นเณร จะต้องถือปฏิบัติเนี่ยทั้งหมด10ข้อด้วยกัน
เนี่ย
พวกที่เณรนี้เป็น10ข้อ
เอาเรื่องห้า
นะครับ แล้วผู้ที่เป็นสาวกติดตามเนี่ย5ข้อเราจำได้ไหม
ฆราวาส
ได้
ปานาติปาตาเด็กพวกนี้
ดีครับ
และคนที่เข้าใกล้ความจริงนะคนที่จะใกล้ความจริงคำสอนเนี่ยมากปฏิบัติเนี่ยเขาใช้กี่ข้อนะ8ข้อด้วยกัน อันนี้เป็นศาสนาพุทธที่สอน นะ แต่คนยิวนี้ปาเข้าไปทั้งหมดนะ
613แต่เราก็ทำได้ไหมครับ
613 ข้อ ทำไม่ได้ นะแต่ว่า มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์เพราะว่าช่วยให้คนยิวรู้ว่าเขาเองควรจะประพฤติตัวอย่างไร ก่อนที่เขาเองจะเข้าไปในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้
อาจารย์ครับ
แต่ว่า คำบัญญัติไม่สามารถช่วยมนุษย์ ให้ รอดพ้นบาปเพราะมนุษย์มีความ อ่อนแอ เข้าใจไหมมนุษย์ทำบาปความอ่อนแอเราเรียนมันลงไปแล้ว แต่ว่าคนในสมัยคำบัญญัติเนี่ยรอดยังไง คิดดีๆรอดยังไงฮะ
ความเชื่อ
ด้วยความเชื่อ เชื่ออะไรครับ จริงๆเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยพระเจ้าสัญญาบอกว่าอันนี้คุณทำบาป ถ้าตัว ส่วนตัวทำบาปก็ทำไมครับไปหาปุโรหิต นั่นก็คือคุณเองทำไมครับเชื่อ ฟัง แต่ว่าคุณไม่ทำบาป แต่คุณไม่ไปทำสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ไอ้สั่งไว้เพราะอะไรคุณไปถวายเครื่องบูชาลบบาปแต่เครื่องบูชานี่จริงๆไม่ได้ลบบาปคน แต่พระเจ้ายอมรับคนคนนั้นเพราะคุณมีความเชื่อฟัง เพราะฉะนั้น ไล่เหมือนแดก คาอินเอเบลไปดูในฮีบรูบทที่เท่าไหร่ครับ11จะยกตัวอย่างบุรุษของคนที่มีความเชื่อ แล้วยอมรับเป็นผู้ชอบธรรมนะโดยผ่านทางความเชื่ออย่างนี้นะโอเคนะครับ เราจบเรื่องนี้ในเลวีนิติเรื่องการถวายแล้วก็อันนี้พวกเราน่าจะรู้นะอันนี้น่าจะรู้
อาจารย์ครับว่ากฎมีกฎไหนแบบมีบาปไหนที่มันหนักกว่าบาปไหนบ้างครับ ในสายพระเนตรพระเจ้าว่า
มีแต่บอกว่านี่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วบอกไว้ว่าจะผลกระทบต่อลูกหลานคืออย่าให้ลูกหลานเนี่ยเป็น หมอผีเล่นดวงชะตาดูดวงชะตาราศียกลูกให้เป็นโสเภณี โสเภณีเป็นทาสที่ในพระวิหารเนี่ยของพวกต่างๆ
บาปที่เกี่ยวกับร่างกายของเราหรือเปล่า
ไม่ส่วนมากเกี่ยวข้องกับวิญญาณเกี่ยวข้องกับพวกผีพวก
ไม่มี แต่มันมีภาษาอังกฤษเขามีคำว่า abomination
น่าเกลียดน่าขยักขยงน่าเกลียดน่าชังสะอิดสะเอียนในสายไม่ได้ของพระเจ้าอันนั้นด้วย
น่าสะอิดสะเอียน Abomination
คืออะไร
อย่างเช่น
ร่วมประเวณี
และ
สะอิดสะเอียน no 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 no
รักร่วมเพศอันนี้ก็พูดถึง
ร่วมประเวณีในพระวิหาร
อย่างนั้นก็มี
คนแต่งตัว ผิดชุดเนี่ยคือผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังพระเจ้าเคยพูดอย่างนี้นะ
ผู้หญิงผู้ชาย
นมัสการมันเกี่ยวกับแล้วก็เกี่ยวกับนมัสการพระเจ้าอื่นอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่นมัสการของพระ
พระอื่นอะไรที่
ให้อย่าให้ลบลูกของเองนี่เป็นคนลุยไฟ ของพระโมเลกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ น่าเกลียดน่าชัง
อันนี้ในพระคัมภีร์เดิมใช่ไหม
ในพระคัมภีร์เฉพาะเจาะจงพูดเลย นะ น่าสนใจนะน่าไปศึกษาดูนะ โทษนั้นได้ตกถึงอะไรครับ ลูกหลาน 3-4 ชั่วอายุคน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวข้องกับดูดวงชะตาราศีเป็นหมอผี ร่างเจ้าเข้าทรงอะไรพวกนี้เนี่ยมีผลกระทบนะต่อลูกต่อหลานและต่อพวกเราเวลามาเชื่อพระเยซูด้วย ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราแม้ว่าเราเองจะเข้าใจเมื่อเราเข้าใจเราต้องรับผิดชอบ เพราะว่าถ้าเราเองไม่รู้ เราไม่รับผิดชอบ ที่จะทำแต่เมื่อเรารู้แล้วเราไม่ทำ นั่นเป็นความผิดบาป ช่วยเราที่เราจะทำได้ด้วย เราอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
มีคำถามที่จะถามคราวหน้า ครับ อาจารย์ครับแล้วคราวหน้าเราเรียนเรื่องอะไร
เดี๋ยวจะต่อเฉลยธรรมบัญญัติ เรามาเสียเวลา5เล่มแรกนี้เยอะหน่อยเพราะว่าเนื้อหาสำคัญอยู่5เล่มแรกนอกนั้นเดี๋ยวจะให้เป็นเชิงประวัติศาสตร์
อาจารย์ครับแล้วถ้าในพระคัมภีร์เดิมเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าถ้าทำพระเจ้าจะอวยพรถ้าไม่ทำพระเจ้าจะลงโทษ
อ๋อใช่
แต่
ใช้แบบนี้เลยนะ
แล้วถ้ากฎใหม่ล่ะอาจารย์กฎตามพระวิญญาณแล้วถ้าทำไม่ทำแล้วพระเจ้าจะทำไงครับ
ก็มันก็เหมือนกันก็คือพระเจ้าจะอวยพรเรา เราก็จะพบกับความสำเร็จความมั่งคั่งความก้าวหน้า แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไปแต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะความสำเร็จความมั่งคั่งในสายพระเนตรของพระเจ้านี้ ไม่เหมือนอย่างความคิดของมนุษย์ไม่เหมือนอย่างความคิดของมนุษย์เราต้องเข้าใจนะ แต่ในสมัยพระคัมภีร์เดิมนี้เนี่ย ถึงขนาด นาของคุณนี่เนี่ยมีแมลงอีกนาที่ข้างๆไม่มีแมลงกิน พระเจ้าดีลกับพวกคนยิวแบบ
ใช่ครับ
นะพวกคุณเองไม่จะซื่อแล้วไปกลับบ้านลูกเคารพไม่ฝนตกนาของคุณแต่ให้ตกฝนตกนาข้างๆ
อาจารย์ครับแล้วเราพูดชอบพูดเล่นพูดล้ออะไรเงี้ยเป็นบาปป่ะอาจารย์
ล้อเล่นนี่ขนาดไหน
แบบไม่ได้หยาบโลนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่
อย่าพูดเล่นตลกหยาบโลนเกเร
ตลก แต่เราชอบพูดเล่นตลกไม่ได้หยาบโลนไม่ได้แล้วเราจะ
เราต้องมาคิดดูเดี๋ยวว่าขนาดไหนเดี๋ยวเรามา
ตลก
มันมีนั่นอีก
ดู
ตลกอย่างโลนเก
มันมีประโยชน์หรือเปล่ามันจะมีแบบวิธีที่คิด
อ๋อใช่
ทำให้ใคร
เอาเรื่องประโยชน์
มีประโยชน์หรือเปล่ามีนั่นอีก
สะดุดให้
จะให้บริหารกล้ามเนื้อหัวเราะยิ้มจะได้แก่ช้า
อันนี้น่าสนใจนะเราต้องมาขีดขนาดไหนเรามาศึกษากัน
มันจะมี ขั้นไหนมันมีขั้นอีก
ที่พระคัมภีร์พูดถึง
ๆนี่น้ำอาจารย์ป่ะครับ
ไม่ใช่
น้ำเค